โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ตรงนี้เลยแล้วกัน
ไม่ได้นะนายจะมาทำนิสัยแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน ถึงเราจะหน้าตาแปลกประหลาดแต่เราก็ต้องมีอารยธรรม
อารยธรรมคืออะไร ฉันอยากจะ
อารยธรรมที่ว่าก็คือนายต้องขับถ่ายให้เป็นที่ตรงนั้น
โอ้ยเรื่องมากชะมัดเอ้ยมันพังแล้วฉันจะนั่งยังไงล่ะเพื่อน เจ้าพวกโสโครก ทุกคนคะดูตรงนั้นนั่นมันตัวอะไรมันคือโถส้วมแต่ว่ามันมีหัวโผล่ออกมา แล้วตรงด้านนั้นก็มีอีกตัวหนึ่งมีคอมนุษย์ยาวๆโผล่ออกมา ดูคอของมันดิคะ มันโผล่ออกมาจากคอห่านอันนี้อุ้ยคนนี้มีหนวดเฟิ้มเลยค่ะทุกคน
พวกนายมาทำอะไรตรงนี้แล้วมาอยู่ในโถส้วมของฉันได้ยังไง ยังยังไม่หยุดโยกอีกหยุดโยกเดี๋ยวนี้นะ ทำไมฉันจะหยุด เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเสียงของนายมันหนวกหู ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป บอกให้หยุดรอ ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด มาสู้กัน ไอ้ก็ไม่เห็นจะเก่งอะไรเลยดีนะดูดิดูแมวตัวนั้นนี่แป๊บเดียวมันก็ตายไปหมดแล้วมันไม่ใช่มาสู้ได้นะเพราะว่าพวกเราคอยอ่ะ
โอ้โหทุกคนดูการ์ตูนแคท
ไม่ไหว ผมสู้มันไม่ได้จริงๆก็มาแล้วแกว่าไม่มีใครสู้ฉันได้หรอกว่าฉันเก่งมากที่สุดในโลกเลยนะ ดูค่ะดูค่ะฉัน
โอ้โหทุกคนคือเจ้าตัวนี้คือเก่งมากๆเลยนะคะไม่ว่าพี่จะเอาตัวอะไรออกมาสู้กับพวกมันดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะจัดการทุกตัวได้แบบแป๊บเดียวคือตายเรียบเลยค่ะทุกคน
ก็บอกแล้วไงว่าพวกเราเก่งที่สุดในโลกถึงแม้จะตัวเล็กเดียวแต่ไม่เป็นข้อสำคัญ
แล้วบางทีพี่ก็ฟังมันไม่รู้เรื่อง
อ้าเมื่อกี้พูดว่าอะไรฮะบอกว่าไม่รู้เรื่องตอนไหนฉันพูดรู้เรื่อง ได้รู้เรื่องที่ฉันพูดหรือเปล่า โอ้ฉันก็รู้เรื่องที่ได้พูดแต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องที่ฉันพูดอะไรนะ
บางทีพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะคะแต่ที่รู้ๆคือเขาโยกตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะทุกคนดูดิ ถามจริงเมื่อยบ้างปะเนี่ย โอ้ยหนวกหูเหลือเกินใครมาโยกย้ายแถวนี้ฉันจะ จัดการพวกมันให้หมดเลยเจ้าพวกคอหานโสโครกไม่ทำหน้าที่เอาหัวผุดผุดโผล่อยู่ได้พวกแกเป็นเต่าหรือยังไงฮะ รู้หรือเปล่าว่าฉันกำลังหลับอยู่และฉันก็หลวกของพวกแกมากเลยนะ
ไม่มีทางทำอะไรพวกเราได้หรอก เจ้าเฮดจราจรได้ข่าวว่าเก่งไม่ใช่เหรอ
ฉันจะให้พวกแกได้รู้ว่าฉันเก่งขนาดไหน
แน่จริงก็มาสู้กันแบบบิ๊กบึ้มดิ
ได้เลย ฉันจะให้แกตัวใหญ่เท่าฝาบ้านแล้วฉันก็จะตัวขนาดเท่าเดิมแบบนี้ล่ะ ทีนี้มาดูกันว่าใครจะแน่กว่ากัน ถ้าเกิดว่าฉันชนะ พวกแกทั้งหมด จะต้องเอาหัวมุดเข้าไปในฝาชักโครกของแก
ได้เลยเพื่อน
ใครเพื่อนแกฮะนี่แน่เจอพลังไฟหน่อยเป็นไง
เคยได้ยินเพลงนี้ปะครับเต่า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 มันมีสี่ขาผมไม่ต้องมีสี่ขาแล้วครับแต่หัวผมโผล่โผล่ได้ครับผม
โอ้โหทุกคนคือเฮจราจรของเรานะคะพยายามโจมตีเจ้าตัวนี้แต่ดูเหมือนว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะแต่ว่าตัวมันก็ใหญ่บิ๊กบึ้มแล้วนะทุกคนแต่ดูหัวมันดิมันหุบหุบโผล่อย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะคะใครรู้บ้างว่าเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอะไร คิดออกหรือเปล่าอย่าลืมเมนบอกพี่ซีด้านล่างใต้คลิปนะคะทุกคนชื่อภาษาอังกฤษของเจ้าตัวนี้นะคะมันมีชื่อว่า Skibidi Toilet ค่ะทุกคนมันคือส้วมเคลื่อนที่ที่สามารถหุบหุบโผล่แบบนี้ได้ตลอดเวลาเลยและดูเหมือนว่ามันไม่มีท่าทางที่จะมุดหัวลงไปที่เดิมของมันเลยนะคะแล้วดูเฮจราจรของเราไม่สามารถทำอะไรเจ้าตัว toilet ตัวนี้ได้เลยค่ะทุกคน
ก็บอกแล้วไงว่าผมแข็งแกร่งที่สุดครับคุณผู้ชมไม่มีตัวไหนที่สามารถจัดการผมได้ไม่ใช่ก็ลองพิสูจน์ดูเฮ้ยพวกจัดการมาที่ฉันเริ่มรำคาญมาแล้วได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ได้ได้เลย
โอ้โหทุกคนคือแบบว่าตัวเล็กๆมาเต็มเลย ทุกคน แบบตัวเล็กมาแป๊บเดียวเฮจราจรของเราหายไปไหนไม่รู้
ก็บอกแล้วไงว่าพวกเราเก่งใช่ไหมเพื่อนโอ้นายก็เก่งเหมือนกันเพื่อนนะแต่ฉันเก่งกว่านายนะไม่หรอกฉันเก่งกว่านายต่างหากเฮ้ยฉันบอกว่าฉันเก่งกว่าไงว้าว
ทุกคนคือมันพูดกันไม่หยุดเลยนะคะจริงๆแล้วมันร้องเพลงด้วยนะแต่พี่ไม่กล้าเปิดเพลงเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ลองให้ฟลอปป้าจัดการดูโอ้
ไม่มีอะไรจะทำอะไรพวกเราได้หรอกนะ เพราะว่าพวกเราเก่ง
อะลองดูดิอีกตัวหนึ่งเรนโบว์จัดการเออ เห็นป่ะทุกคนคือแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะลองเจ้าตัวนี้สายพันธุ์ใหม่ลองดูดิว่าเป็นยังไงเฮ้ยดูเหมือนเรนโบว์ตัวนี้จะช่วยได้นะทุกคนจัดการมาเลยจัดการมาเลยโอ้โห สรุปแล้วนะคะทุกคนพี่ซีนะคะได้ทดลองเอาตัวละครต่างๆที่พี่ซีมีในตอนนี้นะคะมาลองต่อสู้กับเจ้า Toilet ตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเรนโบว์นะคะที่สามารถจัดการได้แล้วก็เตะปิวไปเลยนะคะทุกคน ถือว่าสุดยอดมากๆเลยความแข็งแกร่งของนายเนี่ยยกนิ้วให้ไปเลยแต่เดี๋ยวก่อนจะมาโจมตีกล้องทำไมล่ะกำลังถ่ายทำอยู่
พวกเราจะหนีหรือว่าจะสู้ดีอะเพื่อน
โอ้ยเวลานี้ก็ต้องสู้ดิเพื่อนจะหนีทำไมเนาะ
แต่ฉันว่าเรากลับไปตั้งหลักแล้วก็ไปคลอดลูกเพิ่มอีกร้อยตัวดีกว่านะเพื่อนนะ
เดี๋ยวพี่นะคะจะจับพวกมันให้ไปใกล้ๆกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเค เริ่มมาแล้วจ้าโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชื่นชอบเจ้าตัวไหนมากที่สุดเอ่ยสำหรับพี่นะพี่คิดว่ามันก็เป็นตัวละครที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะคะมันอาจจะมีประวัติอะไรหรือเปล่า
ถ้ารู้จักตัวนี้หรือมีประวัติอะไรก็มาเม้นบอกกันได้นะครับคุณผู้ชมดูจากสภาพหนังคอมันแล้วรู้สึกว่ายืดได้หดได้ครับอ้า แย่แล้วครับคุณผู้ชมมันโจมตีตอนแรกมันก็ยืนนิ่งๆแต่ตอนนี้มันโยกหัวโยกคอ ช่วยผมด้วยครับการ์ตูนเคสช่วยด้วยการ์ตูนเคส
เดี๋ยวฉันจะช่วยพวกนายเอง
การ์ตูนเคส
ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนไปก่อนละ
บ๊ายบาย